กับด <formation jin inh throat> <at> ้วยกันได้ครับแล้วก็ยกผ้ายกผ้าขึ้นครับยกผ้าขึ้นยกเฉพะผ้าต่อครับตั้งนโมขึ้นฝ่าจบพร้อมๆครับนาโธตัสสาพะวโตอะมะโตัมมาลธรรุทัศสานาโธตัสสาพะวาโตอะระโตัมมาลรรุทัศสานาโมตัสสาพะวโตอะะโตตมพาสัมทมุทัศนานามรูปังอันจัง นาปะรูปังทุกขังนาปะรูปังอนันดาตาข,าขัาพ้าทอแม,มืวขวาครับผ้าปูหลาโลงเส่ไยดูกนะดูดครับอัิจารย Oh. Um, มันระเออกครับโซนน้ำที่มีระดนะครับวา้อนเป็นไทุกทคาับยะาาวาลุทาุาฤิเติสาพลังเมวะอินทตินังเปตานางอุกกปติอิติตามปิิตังภุมังทิบะเมวะตุลเตุสอดเมสุเรตสัาจันโทมระโดามมิตเกิดรยัานวิวาจานุสา